สวัสดีหม โอ้ ไม่ใช่ดิ <laughs> สวัสดงสวัสดี โอ้ยนะ วันนี้ฉันจะพบกับไอ้หนุ่มเสียงแหบ สีแซบเป็นบางเวลา บ้า <laughs> คิดได้ยังไง โอเคนะครับ นี่วันนี้ก็ 4-5 โมงเย็นโดยประมาณครับเนาะ โอ้ย เวลาเก่าเวลาเดิมที่ผมจะต้องมาหาอยากหากินคือเก่าแหละครับเนาะ โอ้ยนะ โอ้ ตื่นเบิด <laughs> โอเคนะครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิมครับเนาะ เขาเรียกว่าดงหนองเสือกินกวางครับเนาะ ไม่ใช่เสือกินคนนะ <laughs> นี่ครับเนาะ หาอยู่หากินตามสไตล์ผมเหมือนเก่าเหมือนเดิม ผู้บ่าวมาแก้ของครับผม <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะจะบอกให้ ถ้าแก้แล้วไม่มีแฮง เอาไหมผมแก้นี่ ผมสิแก้ให้เบิ่งมันสิมีแฮงบ่ แก้ว ฮะ อิหยังวะ นี่ครับ ฤดูนี้ นี่ครับ ฤดูเก็บเห็ด ผมก็มาเก็บเห็ดครับเนาะ ฤดูไหนผมมาหมดครับเนาะ หน้านี้จะเป็นหน้าร้อนนะครับเนาะ มันไม่น่าเข้ามาหรอกหน้าร้อน ถ้าหน้ารักก็น่าเข้านะครับ บ้า มันเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บ่เกี่ยวกับซ่างผม นี่ครับนะ อย่าปากเดี๋ยวดากสิได้ยิน ผมจะมาดักหนูตรงนี้นะครับนี่ ที่เก่าเวลาเดิมครับนะ โอ้ย มันจะได้จะโดนหรือเปล่า ถ้าโดน โอ้ มือครับ นี่แหละเขาเรียกว่าหล่อลื่นครับเนาะ เฮ้ย นะ เมินครับ เมิน เมิน เป็นตาย้านตัว บรรยากาศน่าสะพรึงกลัวครับเนาะ โอ้ มาถงมาถ่าย สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวเขาโดน ผมกลัวเขามาข่มขืนผมครับ โอ้ย เป็นตาย้านครับ โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว ไม่น่ามาคนเดียวครับ ผมกลัวโดนจัดถือข่มขืนผม โอ้ยนะ ไม่ต้องข่มขืนนะครับ บอกผมดีๆ ผมก็ยอมโดยดีเลยครับนะ ไม่ขัดขืน ผมจะอาบน้ำมาอย่างดีพุ้นละ แต่ว่าบอกกันก่อนแน่ นั่นบ่ผู้สาวส่ำไหน ลมเย็นๆ บุ้ย อย่าครับ อย่า แม้แต่คิดว่าจะได้เห็นกางเกงในผม เสียใจด้วย คุณไม่ได้เห็นหรอก เพราะผมไม่ได้ใส่ครับ แป๊ว โอเคครับ ดักไว้ตรงนี้แหละ โอ้ย อย่ามาลักของกันเด้อ ไผก็ได้ นี่ครับ ถ้าใครมาขโมยผม ผมจะแช่งใส่ซองเลยครับเนาะ <coughs> ตายดับแนวบ่ได้พวกมักลักนะครับเนาะ ลมเย็นๆ บ้านเราดีก็ห้องแอร์ บ้า เสียงก็ดี รูปก็หล่อ สีก็บักอย่างแซ่บครับ ว่ามันผมเดี๋ยวเบิดไปหน่อยก็ได้ อ้าย วางแมะครับ มันจะได้จะโดนหรือเปล่า พรุ่งนี้เรามาลุ้นครับ มาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันว่าจะได้จะโดน วันนี้จะเป็นเหยื่อมะม่วงแรดครับเนาะ ว่าจะมะม่วงแรดมาขนาดคุณมันก็แรดพออยู่แล้วเนาะ แต่ก็ <coughs> โอเคครับ นี่แหละ ดักไว้มองเนี้ย เหยื่อมะม่วงสุกว่าจะได้ผลหรือเปล่า พรุ่งนี้มาลุ้นครับเนาะ เฮ้ย นี่ครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะ ยังคอยที่ซอยเดิมนะ ผู้สาวส่วนไหนผู้ใดมาแก้ของ เอาบักมีแห้ง โอ้ย ไป เปิดอันลาดครับผม